ปีนี้เป็นเทื่อแรกครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่น้อยหนึงโอ้ยใหญ่งามอีหลีครับตั้งใจสิมาเอามะม่วงครับนี่อีกสิบกว่าเม็ดนี่ครับก็หอนต้นมะม่วงแล้วโอ้คักแห้งครับ ครับ เห็นบ่ครับ เต็มไปเลยครับออกไงจูมงามคักครับโอ้ยครับ เพิ่นมาหยาดเย็บน้ำน้อยหนึง
ใช่ล่ะ เก็บเพิ่งไปได้เลยยัง
เฮ้ย
เก็บเพิ่งเหรอบ่
บ่นะมาบ่หันเด้
โอ้ยไถหน้าอยู่นี่บ่ได้มาเบิ่งเฮ็ดตัวบ่แก
เฮ็ดปวก
เฮ็ดหัวเก็บได้ได้จักดอก
เออเอาเอาเอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตื่นเต้นแห้งครับ เห็ดปวกครับ เห็นบ่ครับ เต็มไปเลยครับออกไงจูมงามคักครับโอ้ยครับ ฟังหัวงามๆโอ้ยเกือบเปื่อยไปเลย ยังพอได้อยู่โอ้ยสุดยอดครับอือหือโอ้ยครับเก็บเห็ดปวกครับ คนอยู่หันครับฟ้าว อู้สุดยอดครับ ยอด เห็ดปวกครับพี่น้อง โอ้ โอ้ป่าก็ห้องก็ฝ่าเขา โอ้ปีนี้เป็น เทื่อแรกครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่น้อยนึง โอ้ย ง่ายง่ายมีดีครับตั้งใจสิมาเอามะม่วงครับ อีกสิบกว่าเม็ดนี่ครับก็หอนต้นมะม่วงแล้ว โอ้ คักแห้งครับ เออ เออ เฮ้ย เอาครับ รุ่นครับเพิ่นมาหยาดเฮ็ดน้ำน้อยนึง
ไอ้ล่ะเก็บเพิ่งไปได้เลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เก็บเพิ่งเหรอบ่
บ่นะมาบ่หันเด้
โอ้ยไถหน้าอยู่นี่บ่ได้มาเบิ่งเฮ็ดตัวพุ่นแก
เฮ็ดปวก
เห็ดปวก เก็บได้ได้จักดอก
เออเอาเอา
อ๋อเพิ่นจับหมองเห็ดออก
โอ้ยข่อยสิมาต่อยหมักม่วง
โอ้ยเฮ็ดเบื่อเว้ยท่า
เฮ็ดเบื่อบ่
เบื่อจะได้มาเบิ่งในเห็ดปวกนี่
บ่อยู่หั่น บักรูบอกอยู่มันเคยมาเอาอยู่นี่ไถหน้าบ่ได้ลงมาเบิ่ง
เอาเอาเอา
โอ้ยมันบานเบิดเลย
บ้าน
บ้านยังวะ ทำไมมาลงมามื้ออื่นก็ห่วย
เอาเวิด
ฝนตกห้ามมื้อแลง
โอ้ยเจ็บพวกกินเห็ดบ่ เขาทำเจ้าของอีกแล้วนี่
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เจ้าแห่ง
จะเลี้ยวเฮาก็ลงมาเดี๋ยวนี้
คนละฟากห่วย
เฮาก็ลงมาเดี๋ยวนี้
กำลังลงมาไถหน้าอะไรเดียวนี่ไถหน้าบ่ได้เบิ่ง
บ่ โอ้ยว่ะ
พอได้กี่คน
เอาเอา
โอ้ตั้งกล้องพร้อมหมดเลยนี่
เอากันเออเออ
โอ้ได้เต็มกระตา
พอดีอู้
โอ้
โอ้เต็มตา
พอแล้วครับ ปั้นให้เพิ่นน้ำครับ
โอ้
กะสิเอิญมาเก็บที่แหลกกะยานบ่ท่าน
โอ้ย
มันสิมุน
เปียกเอ้ย
ก็เลย เก็บแบบใจเย็นจังหน่อย ปล่อยแห้งลุ่นอยู่เอ้าวะ
ไทหน้าเผาอยู่นี่ก็บ่เห็นเนาะ ก็พ่อบักหลูมันว่าข่อยมาเอาอยู่พี่กายนี่มันว่า
พอบ่เคยเก็บเถื่อได้นี่นี่
เขาเก็บอยู่เขาก็เก็บอยู่แต่ว่าเขาว่าวันวันหอดยามมัน
บักหลูมาเอา เออ
เขาก็มาอยู่
บ่
ที่เขาก็เก็บมันวันเว้นยามมัน
เฮ็ดอิหยังปวกอิหยังล่ะเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดปวกยังก็กินรถนะ
ปวก ไงปวกปีนี่แหละเนาะ
อืม
โอ้ยเส้นยังใหญ่ขนาดนี้
ย่างแล้วเดี๋ยวใบม่วงเก็บ
เอาเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยขึ้นมาเอาสิ
โอ้มันจะตาหนึ่งเลย
อุ้ยเดี๋ยวจะแบ่งแบ่งเขากินเออละตัว
เอาเอาพี่พี่พี่ เงาม่วงพี่
ไม่
มามามา
พี่พี่พี่
ตัวแล้วบ่กินดอก
แบ่งกัน พอได้กิน
อู้ถุงถุงเดียวถุงหายก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยมา
ถุงเดี๋ยวมี
ไม่ตูนแล้วบ่กินดอกเฮ็ดปวก
โอ้ยมันเถา มือนี่บ่ได้กินเลยนี่กูแตกเบิด
แล้วกันเอามีดจิ้มเอาดีๆ เอาเอาเอา
โอ้ยมันที่บ่ได้เด้
เบิดก็เพราะฉะนั้นแหละ
นี่
อกูเฒ่าเบิดล่ะ
เอาถุงนี่พูละถุง
เออ เออ
สุดยอดครับ
โอ้ย อนุญาตครับเออ
ไอ้บรรยากาศสดๆเลยของแท้เลย
ของแท้
มื้ออื่นนี่บ่ได้กิน
โอ้ยปั่นกันไปกินครับ
อ่ะลง
เพิ่นก็ไถหน้าอยู่ ไถหน้าติดกันนี่แหละครับ <laughs> ขันสิเอิญมาเก็บน้ำที่แหลกอะมันสิมุนอุ้ยปุยแห้งมันเฮ็ดเถามันบ่คือเฮ็ดจูม เอา ยอดครับ
มันนี่มาเขาก็ลงมาเดี๋ยวนี้
เต็มตาพอดี อืม
ตั้งมาเก็บเพชรเลยนี่แม่นบ่
หมอข่อยมาม่วงๆยังว่าเบิ่งที่ดังตองใหม่ อุ้ย จูมแข็งกันยังอยู่
เขาเอิ้นเขาว่ามันฝึกเสือกกันที่เนาะ
บ่
เสือกเสือกไปยังเสือกไปเสือก
<laughs> ข่อยแน่เพียนเฮ็ดเออสิค้านกับค้านบ่ได้
นั่นนั่น
<laughs> กันเจ้าเอิ้นมามาเก็บเฮ็ด
เออหันก็พอได้กินแล้วล่ะ
เออเอา เอาพ่อปันกันเมื่อหนึ่งก้อย
บ่ได้หนึ่ง
เออ
แต่บ่ครึ่ง
โอ้